มาดูภาพนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคือชาวเน็ตเนี่ยวิจารณ์กันยับเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านที่เป็นคุณผู้ชายเนี่ยท่านดูนะว่าภาพเนี้ยท่านดูแล้วรู้สึกยังไงผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะคือใส่เสื้อเกาะอกแล้วก็โชว์แผ่นหลังแต่สถานที่ที่เขาไปพนมมือเนี่ย
ครับ ฮะ อืม
ไหนฮะ
เฮ้ย
คือวัด
โอ้โห
โอ้โห
คุณว่าเหมาะสมปะ
ไม่เลยไม่โดยสิ้นเชิงเลย
ก๊อฟ
ผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ลำบากช่วยเอาผ้าแดงที่วางอยู่คลุมไหล่ได้ไหม มันจะได้สุภาพมากขึ้น
สังคมไทยเป็นสังคมเมืองพุทธแล้วเรื่องของกาละและเทศะแปลว่าถูกที่ถูกเวลาเนี่ยยังต้องคำนึงนะโอ้แล้ว
นี่
อืม
โชว์แผ่นหลังแบบนี้ชาวเน็ตบอกว่าคือเขาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมาคอมเมนต์ด้วยนะ
เออ
ลักษณะคือมาชี้แจงอ่ะ
อ่า
ชาวเน็ตบอกว่าคุณหยุดเถอะอย่าพูดยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งแก้ตัวแก้ไขดีกว่าไหม
ครับ
คือลักษณะเขาบอกว่าเขาก็ ไม่ได้ทำอนาจารอะไรซะหน่อย
อืม
จิตใจเขาสะอาดนะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพที่ดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะสาวสวยที่เราต้องเบลอหน้าเนี่ยแหละค่ะรูปร่างหน้าตาดีเชียวนะคะแต่งกายด้วยเสื้อเกาะอกโชว์แผ่นหลังแบบนี้นั่งพับเพียบพนมมือไหว้ต่อหน้าพระพุทธรูปเธอนำภาพนี้มาโพสต์ใน Facebook นะคะ นำภาพนี้มาโพสต์ใน Facebook พร้อมกับบอกว่าเนี่ยเห็นไหมวันนี้พิมพ์เข้าวัดทำบุญสาธุ พอชาวเน็ตเห็นโอ้หลายคนตำหนิเลยนะคะว่าแต่งกายไม่เหมาะสมในการเข้าวัดแล้วก็ไม่รู้จักกาลเทศะพร้อมกับตั้งข้อสังเกตแบบที่ก๊อฟบอกก็คือเสื้อแขนยาวที่วางอยู่ข้างตัวน่ะที่พื้นน่ะ
อืม
ทำไมไม่เอามาคลุมไม่เอามาใส่
ใช่
หลังจากที่เป็นดราม่ามาแล้วนะคะผู้หญิงคนดังกล่าวเธอมาตอบคอมเมนต์ด้วยนะเธอชี้แจงบอกว่าเธอรีบมากจึงไม่ได้ใส่เสื้อคลุมตัวนั้นน่ะวงกลมสีแดงอ่ะ
ว่า
ครับ
รีบไหมก๊อฟ
ก็วางอยู่ข้างๆนี่ <chuckles> เออ
เอามาใส่ไหม ส่วนตัวเธอบอกต่อเธอมองว่าชุดที่เธอใส่เนี่ยเป็นชุดปกติในเมื่อใจเราสะอาดไม่ได้แก้ผ้าซะหน่อยมองว่าเป็นสิทธิ์ในการแต่งตัวซึ่งเธอก็ไม่ได้แต่งถึงขั้นดูอนาจารแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
ชาวเน็ตบอกว่ายิ่งพูดมันยิ่งดูแย่หยุดแล้วก็แก้ไขไม่ต้องแก้ตัวนะคะหลังจากนั้นเธอทนกระแสไม่ไหวค่ะเพราะโดนรุมยำอ่ะลบทิ้งเลยค่ะนะลบทิ้งเลยนะคะทีนี้ทีมข่าวติดต่อไปที่คุณพิมพ์สาวในภาพเธอขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีนะคะเธอบอกว่าเอาฟังนะว่าเธอชี้แจงว่ายังไง
ทำไง ว่าไงว่าไง
วันนั้นเธอไม่ได้ตั้งใจไปวัดทำบุญในชุดนั้นเลยแต่จะไปเที่ยวถ่ายรูปกับเพื่อนระหว่างทางผ่านวัดแห่งหนึ่งที่มีงานผ้าป่าพอดีก็เลยถือโอกาสแวะไปทำบุญหยอดเงินใส่ตู้บริจาคและตอนนั้นก็ไม่มีพระสงฆ์ไม่มีคนเดินผ่าน อย่างไรก็ตามเธอบอกว่าอยากขอโทษสังคมที่ทำให้ชาวพุทธเกิดความไม่สบายใจ
แต่ก็นั่นนะฮะมีเสื้ออยู่ข้างๆเนาะเข้าวัดยังไงก็ใส่เสื้อคลุมไว้ก่อนนะครับพอโพสต์รูปลงโซเชียลแล้วคำว่าส่วนตัวมันหายไปมันกลายเป็น
อืม
ใช่
สาธารณะทุก
ครับ
ค่ะ
คนเขาเห็นหมดแล้วครับ
แล้วตัวเองก็
นะฮะ
อืม
มาโพสต์เองกลายเป็นว่าประจานตัวเองด้วยเนาะ
อืม
คุณผู้ชมลองอ่านคอมเมนต์ในเพจไทยรัฐทีวีดูก็แล้วกันนะฮะ